จำได้ไหมที่เรามาเดินตลาดแล้วก็ลุงเด่นไปเจอปลา
แค่ยักษ์นะ
แค่ยักษ์
วันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะไปเดินกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยเมื่อกี้เราถามว่าแลกเงินไหนเขาบอกนี่ไอ้อยู่แกนี่แหละแกใดเนาะ
อยู่หมอน มองมุม
เขาบอกอยู่แกนี่แหละ
น่าจะเป็นร้านทองนั่นแหละ
เดี๋ยวจะแลกเงินไว้สักหน่อยกัน
ปลาฮาโทแดดนี่ไหม แดดก็แสบคักแสบแน่แท้
แดดแรงมากเลย ท่าไหนเนาะบอลแลกเงิน ไปหาก่อน ถามมันบังดู บอลไหนห้ามแลกเงิน ท่านทองกันวะ
เดี๋ยวเราจะพาไปแลกเงินตรงในตลาดนะครับเขาบอกว่าร้านนี้ได้เรทดีเดี๋ยวพาผู้จัดการไปแลกเงินกันเลยครับนี่พี่น้อง เข้ามาในซอยนิดนึงร้านขายนาฬิกาบอกว่าร้านนี้แลกได้เยอะนะนี่ครับร้านตรงนี้เลยเขาแลกให้ยอดเรท640ก็ถือว่าเป็นเรทที่ดีครับพี่น้องให้ผู้จัดการนับตังค์แป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อเลยครับข้างในมีอะไรน่าสนใจไหมตามไปดูเลยครับ
ดีมากเลยเธอ กระเป๋าตุงละ
<laughs> ตุงได้กี่วันเธอ
เมื่อวานยังไม่ถ่ายคลิปนะใช่ไหมยังไม่ได้ถ่ายคลิปหมดไปล้านหมดล้านกว่าแล้ว
เจอสาวนวดเข้าไปหมดไปเยอะเลยลุงเด่น
ไปนวดโรงพยาบาลหมดไป500,000 400,000 กว่า
ตุงไม่เกิน3 วันละเธอน่ะ
ตอนนี้ปะไป400,000 กว่าวันละเมื่อวานนี้ ซื้อนั่นเขากินอีกแล้วก็ หลายอย่าง
แจกทิป
สบายดี
<laughs>
สาวลาวสาวลาว
สาวกำลังเปิดห้าง
ไปดูนี่วันนี้อลังการขนาดไหนครับพี่น้องวันนี้อยากจะให้มันอยู่ในช่อง Family เพราะว่าช่องลุงเด่นเนี่ยต้องตามไปดู
ค่ะ
ลุงเด่นจะไปลุยหาปลากับเขานู่นอยู่ริมโขงนะครับวันนี้ ก็เลยจะให้ Family เก็บบรรยากาศ
ตลาดมา
ตลาดหลักสามนะครับเป็นตลาดใหญ่สุดในเมืองท่าแขกนะตลาดนี้ ต้องรอดู
คือ
ผมก็มาถ่ายหลาย EP แล้วแหละแต่ว่ามาแต่ละครั้งปลาไม่เหมือนกัน มันแล้วแต่ว่าเรามาช่วงไหนเดือนไหน
ค่ะ
บางทีก็เป็น
ปลาตัวเล็ก
ลองดูแต่วันตลาดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ๆ
ทานนี่เด้ออันนี้ผู้ใดซื้อหมูมาบดเองเลยบอก อ๋อเขามีอย่างนี้ด้วย ใครซื้อหมูมาแล้วก็เขามี ดีดีอันนี้กองละเท่าไหร่กันเนี่ยกองละ20,000 บาท 3,000 บาท
โดย
ปลาโท กองละไม่ถึง40 บาท
ได้ขายเป็นโลได้
อ๋อขายเป็นโลนึกว่าขายเป็นกอง ก็คือขายชื่อแก อ๋อเข้าใจเด้อ มาพี่น้องมาดูปลาหน่อย ตกใจนึกว่าเขาขายเป็นกองทำไมกองใหญ่จัง นี่เลือด เลือดอะไรนะครับ อ๋อเลือดควาย โอ้พี่เธอที่นี่ก็หอยแครงเยอะไป ไงเราจะซื้อหอยแครงมานั่นเกาลักกันนะ ปลาโท มาแต่ใดนะเกาลักไงแต่จีนบอก มันคือใหญ่แท้เธอใหญ่กว่าบ้านเราเยอะเลยเนาะ
สุกไปสาวสุกหรือยัง
ต้องเอาไปคั่วบ่ หอยแครงโลเท่าไหร่
นี่รถสห
25,000เฮ้ยเท่าไหร่
แสนสหพี่
อ๋อ200,000
แสนสห
125,000โล100 กว่าบาทก็โอเคนะ
เอาไปฝากเพื่อนลุงเด่นอ่ะ
ไม่บ้านเขาก็อยู่แถวนี้นะเธอที่ลืมไป
ไม่ก็เห็นบอกว่าเอาอย่างนี้ไปไหมล่ะเดียวเอาหอยแครงมาฝากในเด้อ
เดี๋ยวก่อนไม่พี่ก็ซื้ออาหารทะเลจากบ้านมาแต่ว่านี่ที่นี่ก็ไม่ได้แพงเนี่ยราคาก็ แสนหนึ่งก็105 25ก็ไม่ถึง2 100 กว่าบาท นี่ตับหมูหัวหมูเนี่ยทำดีตรงชอบตรงแก้มหมูนี่แหละแก้มหมูนี่แบบ ชอบหมูมาแล้วก็เอาปาดเอาแก้มออกมานั่นแหละแก้มหมูตรงนั้นแหละ เนี่ยดี ไอ้เบิร์กเด้อโอ้ ไส้หวานเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดีโอ้ไส้หวาน เบิ่งก่อน ไหนเนาะป่า เธอ มีบ่เนาะป่า นี่เด้ป่าปลาตัวไม่ใหญ่นะวันนี้ เขาจะมีไส้กับเลือดเนาะ
แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ๆอ่ะคนจีนมา
ไส้วัวตีนวัวเลือดวัว
ก็ไปทำอะไร
โอ้นี่หอดไก่ปลาบัดทีนี้ไก่ปลาเป็นตัวเลยว่ะพี่น้อง ไก่ปลา ไม่รู้ไก่บ้านไก่บ้าน
ปูแม่ก็ตาหาแท้เบอร์นี้เด้อแม่เด้อ ปูหน้าเขาบอก มัดดีดี อันมัดเท่าไหร่
15,000ไม่ถึง30 บาท
20 กว่าบาท
10 บาท โอ้ปลาข้าวน้อยเธอ
220,000ได้ป่ะ
อะไรเนาะ กำลังต่อราคากันอยู่ วันนี้ปลาปลาไหลปันใดปะ
245,000 245,000เอาไปยังเดี๋ยวว่า นี่ตอนนี้ว่ะ นี่โตนี่โต
ตอนนี้นะ
245,000
245,000 200,000ก็300 กว่าเองนะตัวนั้น มีหวายด้วยเธอ ตลาดนี้น่าเดินนะ เดี๋ยวไหนๆก็มาเมืองท่าแขกถ้าไม่มาเดินตลาดนี้ก็ เดี๋ยว บางคนเขาก็อยากจะเห็นแบบปลาใหญ่ตัวนี้ไม่มีใหญ่มากอะแต่ถ้ามีตัวที่โรงเรียนถูกใจซื้อใส่ถังแช่เลยนะครับ เพราะผมจะเดินทาง โอ้ปลาโลดปลาลาดโอ้เธอนี่ดูไข่เต็มท้องไหม ไข่เต็มท้องเต็มท้อง ปลาใน โอ้ปลาห้ากล้วยก็มีนะเธอน่ะ ว่าขายยังนะ ห้ากล้วย ปลาห้ากล้วยน่ะขายแล้วบอกครับนี่ปลานี่ขายแล้วบอก
ขายแล้วก็เอาแล้ว
อ๋อ
6 โล 8 ขีด ปลาเป็นรุ่นละ8 ขีดก็สิบ่ย่างพัดอ่อนกับไผ่
เขาซื้อต่อแล้วเขา
ไปคัน 7 6 โล 8เอาคืนไป
เอาเลย
ไปยินเอาให้ได้นี่ก็ได้ อันจริงไปทอดรุ่น8 ขีด
ปลากายปลากาย ปลาบลายวะพี่น้องวันนี้แต่พี่อยากได้ปลาเนี่ยอยู่นะเธอเอาไหม
ปลาอะไร ปลาคาร์ฟเล็กเหรอ
ไม่ใช่ปลาห้ากล้วยเนี่ย
เอายังไงเขาเอาแล้ว
ไม่เขาซื้อไปขายต่อเขาซื้อจากจุดนั้นแล้วเขาก็เอาไปขายอีกจุดหนึ่ง ซื้อผักไปเผื่อจะไปลาบอยู่ริมโขง
เอาแหละไปทางไหน
เอาไหนเอาหอมลาบ
เอาหอมลาบ
ก็ขายทรงว่าร้านนี้ คนบอกได้เป็นบ้าน
เดี๋ยว5,000 10,000
เอา5,000ไปกัน
อันนั้นมา10,000
หนาวแล้วเนาะ เอาต้นหอมผักชีทำเนี่ย
เอาย่างแล้ว
เอาไปใส่ต้มปลาไหม
ไม่เอาเอาเนี่ย
แค่หอมลาบเหรอ
ผมทำ
อันนี้เท่าไหร่เอื้อ
นี่ 5,000ก็ได้
3,000เท่าไหร่
5,000เท่าไหร่นะ
5,000เป็น36อันนี้บอก
เอาอยู่เนี่ยนี่มาเท่าไหร่
40,000ก็ได้5,000
40,000 40,000 กีบ 40,000 อันนี้ผักอะไรนะเธอนี่เอาไปให้กิน
อันนี้ผักอย่างนี้
ตังโอ
ตังโออากาศหนาวเนาะผักอะไรงาม ไปลองเดินหน่อย
อันนี้ไหมโหระพาไหม
พอละ ได้แค่นี้ก็โอเคละ หมูโอ้ชิ้นงัวไหม ไส้งัวไส้หมู
งัวน้อยวะ
นัวเนาะ โลเท่าไหร่ครับนี่120,000อ๋อโล120,000โลละไม่ถึง200นะครับ ตำมะฮุ่งบอเธอ
นี่ก็มีคนนั่นละ
เดี๋ยวไปให้แม่ค้าแม่ครัวที่เขาอยู่ริมน้ำมันอ่ะ ทำเมนูให้เรากิน ค่ารถเท่าไหร่ก็
ค่ารถ15
โล15,000
เออเอาไปโล
10,000ก็10 20 บาท30 บาทเอาซ้ำนั่นแหละ
จะเอาโลเลยเหรอมันไม่มีที่
เอาซ้ำนั่นแหละ
เอาเจ้านี่บ่
ใส่ เอารถบ้านมา
อันนี้เอาพอดีเป็น15,000เบิดนี่ละ
อ่ะโดย
15,000
อืม
เกือบ30 บาท
เออ
ได้เยอะ
ใส่เลย
แสงกำลังสวยครับ ปลาเราไปหาข้างหน้าไหมเธอ
มะกอกนี่หลายเนาะข้างนี่เนาะ
เออหลายนะ
ตามมะคง
เดี๋ยวนะ
มาแล้วปลาเราย้ายฝาก <laughs> แล้วมีทั้งปลา มีทั้งปลา
ไก่เนาะซื้อให้
<laughs>
ขายจะได้เด่น
นะ
15,000
โลละ150,000บ่ โลละ150,000ปลาลากล้วยนี่ปลาหลดปลาหลดเป็นๆด้วยปลาลากกล้วยด้วยมกก็แซ่บ ถูกไหม150,000ก็ประมาณ100,000ก็ ประมาณ300
75,000
ฮะหมดเลยนะ ครึ่งโลบ่ เอาก็ เอาเลยฮะเอาเลย อยาก ไม่ต้องเน้นปลาใหญ่ก็ได้แต่ปลานี้มันหายากครับเป็นปลาหลดเป็นๆพี่น้องเนี่ยดูแล้วก็มีปลาฮากล้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นปลาน้ำโขงนะครับพี่น้องเนี่ย มกหมอเมื่อกี้เราเล่นหุ้น <laughs> แป๊บนึง ใช่ไหม
ไม่ค่าเนาะ
เดี๋ยวนี่แหละมก เอาไปหมกเอาไปทอดก็ได้เอาไป แกงก็ได้
ยายความมาได้กำไรตั้ง 5,000แล้วนะ
ไปไหมค่าพอค่าไม่ค่า โอ้สดๆเลยอ่ะอยากให้อยู่บ้านเลยเนาะไปหมกให้ยายทวดนี่เนาะ หมกให้ยายทวดนี่แซ่บเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ไปให้จังไดครัวแล้ว
อันนี้ว่าเฮ็ดแห้ง
อ๋อ
อ๋อเห็ดแห้งเห็ดทำเป็นปลาแห้ง งั้นถ้าอยากกินลาบปลากายก็ขูดกันแบบสดๆนี้เลยเธอ 75,000ตอนนี้100,000 กีบเท่ากับ158 บาทครับพอเราแลก640เนี่ย เหลือ150 กว่าบาทครับ100,000นะถ้าเมื่อกี้ก็นี่จะเหลือ70 บาทนะ
75
75ทอน25,000
โอเค
จ้ะขอบใจเด้อ เมื่อวานผมหารดูก็คือ100,000 กีบตอนนี้เท่ากับ158 บาทครับถ้าหาร630นะแต่วันนี้เรามาแลกได้640ครับได้เยอะแลกในตลาดนี่เลย ได้ผัก กับปลานิดหน่อยครับพี่น้อง นี่เนาะ หมาบ่นี่ สิเป็นหมาบ่มัน ไป เสียดายอยู่ใกล้ๆจะทันไปให้ยาทวดไปให้แม่เอ้ยย่าเอ้ยเนี่ย โอ้นั่นปลานั่น ปลายังก็ครับ
ยางบอนน้อย
แปลกดีเนาะเหมือนกับปลาเนโม่เนาะ ชื่อปลายังก็
ปลายางบอน
ยางบอน ปลายางบอนพี่น้อง ปลาน้ำของเนาะ
ใส่ยังไงก็ตัวน้อยคะแนนที่เอาอย่างใส่
เดี๋ยวเขาเบิ่งเลย
แก้เอา
นี่ เหมือนกับปลานีโม่เลยปลาน้ำโขงนั่นน่ะโอ้
ไปให้จังไหนกินในมก
ก็ได้แกงก็ได้ทอดก็ได้
หมกก็ได้แกงก็ได้อ้อก็ได้
ทอดก็ได้
ทอด
ทอดก็ได้
ทำให้แล้วนี่สบายเลย
อืม
กองละ10,000
อันนั้นก็เป็นแต่ซื้ออยู่แต่ว่าไม่รู้ทำอะไรกิน
หัวเอาขี้เอาเรียบร้อยเนี่ย
เดี๋ยวเข้าใจเด้อ ไก่บ้านพี่น้อง โอ้ปิ้งอีปูกินหอมหอม เพื่อได้ปิ้งปู ปลาดุก ตลาดบ้านๆปลาไม่เยอะว่ะ ไม่เหมือนที่คิดไว้ ก็นึกว่าช่วงนี้ปลาจะเยอะหน้าหนาวปลาไม่ค่อยไหลเนาะ มีไส้ตันแบบใหญ่ๆพี่ก็อยากได้อยู่นะเธอมาดูกันดิเอาติดรถไว้ มาลาวนี่อยากกินมากอ่ะเป็นเมนูที่ แถวบ้านผมไม่ค่อยมีโอ้นี่ไงเจ้านี้ ไส้ตัน สบายดีสาว มาหาซื้อไส้ตัน <laughs> โลเท่าไหร่สิ้น 75เดี๋ยวดูก่อนจังหน่อยเนี่ยอยากได้ไส้ตันตัวใหญ่ๆ โอ้กระดูกหมูกระดูกซุปไป ถ้ามีไส้ตันแบบใหญ่ๆก็เอาอยู่นะเอาติดรถไปอย่างนั้นแหละ ไปหา ลวกกิน โอ้เทเลอร์ <laughs> ยาวดีแท้ โอ้อยากยาวเลย ยาวจังเลย
เขาไม่ได้เอามาโชว์
อะไร มีร้านหนึ่งร้านหนึ่งที่เห็นอยู่แต่ว่ามันดู โอ้น้องวัวก็มีเธอ ขี้เพี้ยงัว หิวข้าวนะมาตลาดนี่หลายครั้งแต่ไม่เคยมานั่งกินข้าวในนี้นะเธอ มีร้านแบบ กินแกสเหลือสเหลือ อึมครึมอึมครึม
มาสองครั้งแล้วไม่เคยเดินมาโซนนี้เนาะ
เนี่ย
เขาจะมีของโอ้เส้นอ่ะ
<laughs> คนที่นี่บริโภคเส้นแบบมหาศาลเหมือนกัน นี่เส้นหมี่ ขายผัก เราก็ได้แต่ผัก ขนม กินแบบไม่เยอะกินแบบน้อยๆอ่ะหรือว่า กินเล่นๆหน่อยเดี๋ยวพี่อยากไปกินปลานะเดี๋ยวพี่กลัวปลาพี่จะไม่สดไปหากินอะไรหน่อยๆไป นี่ มีเครื่องใน หมูปิ้งไปกินร้านได้ไหมหม้อใหญ่ๆ ถ้วยเขาโชว์ใหญ่นี่ไป เมื่อคืนนอนโรงแรมนั่นดีมากเลยใหญ่มากเลยดีแต่ว่าไม่มี Wi-Fi ไป กาก
ดูขนาด
เข้าดู Facebook ตัวเองยังไม่ได้เลย
สบายดี
สบายดีอันอย่างน้าขายอย่างน้อถ้วยใหญ่นี่แท้
ขาย
ขายเฟือขายข้าวเปียก
เฝอเนื้อเนาะ
เนื้อ
หมู
ข้าวเปียก
เปียกไส้บ่หมู
เอาเฝอเนื้อผมมีเฝอไก่พ่อไหมเธอ
เอาเนื้อเหมือนกัน
เอาเนื้อเนาะ
เฝอเนื้อ
ปลาหมึกกินบ่ ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึก
เฟอปลาหมึกเหรอ
ฝึกทะเล
ปลาหมึกกระใส่บ่ปลาหมึก
อ๋อบ่ใส่
บ่ใส่เนาะใส่แต่นี้เนาะ
ใส่แต่เนื้อ
ของผมใส่น้ำ
อันนี้ใส่หมึกอันนี้ไม่ใส่
ใส่น้ำ เฝอเนื้อเขาใส่หมึกด้วยแปลกดีนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ว่าใส่หมึกไปด้วย
ถ้วยไหม
เอาเส้นน้อยเดียวเด้อ
ง่ายมันก็บ่เต็ม
ยายก็เต็ม
ง่ายบ่เต็มมันยังได้เต็มก็ได้
อันแม่บ่ต้องเอาเส้นหลายเอา
เส้นมีเส้นใหญ่บ่อันนี้ร้านเดียวกันบ่นี่
แม่
ห้างเดียวกันบ่
กับข้าว
อ๋อนึกว่า <laughs> คนละห้าง
ช่วยกันทำ
เอาเถอะอันนี้ผักไปเก็บให้พี่หน่อย ลองมาดูหน่อย ที่นี่ใส่ทั้งเนื้อวัวแล้วก็ใส่ทั้งปลาหมึกครับหรือใครจะเอาไก่ก็ได้ เดี๋ยวเส้นน้อยๆพอละ
น้อยกินพอดีกินฮอตเนาะ
บอกมันมามันมีหลายอย่างอยากให้ชิมนะเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน กินเล่นๆมันก่อน
อันนั้นน่ะอย่างนั้นนะหัวใหญ่ๆหัวไชเท้า
เอาใช้เท้าวะ ใส่เป็นหัวเลย <laughs> หวานแท้ว่ะทีนี้ ถ้าบรรยากาศเชียงตุงลูกชิ้นนี่ต้องทุบเองเนาะเวลามาเดินตลาดอย่างนี้ตุบตับตุบตับอยู่ที่เชียงตุงอ่ะ น่ากินไหม
เวลาตอนเที่ยงคนหลายเนาะต้องได้เฮ็ดซอยกัน
ง่ายได้
นี่ชามเท่าไหร่ครับนี่
ว่านี่ลุกมาบ่
50 บาท
ถ้าเป็นเงินกีบเท่าไหร่
มาบ่วาน
30,000 กีบ
30,000
บ่ได้มานี่บ่ได้ให้
มาจะใส่มันบ่
มาละ30,000ครับ30,000กีบ โอ้คักแท้พี่น้องน่ากินมากเลย
อร่อยอร่อย
มาโอ้น่าทานจริงเนาะ โอ้กินกับบักเพชรกินกับกะปิโอ้เป็นตาแซ่บให้ร้านนี้ เบิ่งจากรูปลักษณ์ของถ้วย นี่
น้ำซุปแบบ
เนื้อ ฮะ งวดเคี่ยวกับเตาถ่านน้ำซุปมาเดี๋ยวดู แล้วก็ให้เนื้อแบบนี้เลยนะ นี่สีของน้ำแกงครับ แล้วก็มี พริกไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชูครับกินกับพริกกับนี่ โอ้เดี๋ยวเขาก็มีผักมาเสิร์ฟให้อีกต่างหาก
โอ้ยน้ำลายไหล
นะ พี่ขอชิมน้ำซุปหน่อย ใส่กัน เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปแบบมีลูกชิ้นที่ทำเองด้วยนะเห็นไหมลูกชิ้นแบบทำเองเลย
ค่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ให้หน่อย เป็นยังไง
หอมเคี่ยวกระดูกของจริงอ่ะแล้วก็หมูอร่อยมากเลย เนี่ยเขาเอาลูกชิ้นแบบต้มเองอ่ะชิมลูกชิ้นก่อน
ค่ะ
ลูกชิ้นหมู 100% เลย นุ่มเลย
น้ำซุปเป็นยังไง
เด็ดสุดละเคี่ยวกับกระดูก
นัวมากเลย
เคี่ยวกับเตาถ่านแล้วก็นี่เป็นพริกไทยดำ พริกไทยที่เขาให้มานี่พริกไทยดำ
อือหือ
แล้วก็ หยิบมะนาวใส่มะนาว
มีกะปิ
ขาดอะไรอย่างเนาะลืมบอกไปนี่ คนลาวเขาชอบ ตัวเยยหรือว่าคนลาวเขาจะชอบกิน เฝอเนี่ยใส่ซอสพริก
อ๋อ ลองดูค่ะอ่า
ลองใส่ดูนะอร่อยนะ
ป๊าดนี่ผัก
โอ้นี่ เราลองเสิร์ฟกับผักอย่างนี้ คุณ โอ้พี่น้องเอ้ย ผักนี่ก็20 บาทแล้วนะ สะระแหน่ ใส่บักเทสน้ำ ตายละพี่ว่าจะไปต่อ ปลาที่จะได้กินมาเนาะบาเลยนี่ ซ่อนอะไรซ่อนเขาไม่มีซ้อน
ลุงเด่นขยับมาหาไฟอีกนิดนึงได้ไหม
ไฟอยู่อย่างนี้เหรอ
เพราะว่าข้างหนึ่งลุงเด่นสว่างมากเลย
ที่ออร่าสูงเขาให้ใช้ช้อนอย่างนี้นะเขาไม่มีช้อนแบบ โอ้ใส่ทั้งปลาหมึกใส่ทั้งเนื้อใส่ทั้งลูกชิ้นเนื้อ โอ้โอ้มันเข้ากันดีจริงนะ
อืม
เดี๋ยวผู้จัดการกลืนน้ำลาย
กลืนล่ะ
เดี๋ยวขอกินก่อนนี่ในเวลากินก็กะปิกับถั่ว บางร้านมีพริกจีด้วย เดี๋ยวขอชิมหมึกก่อนดูหมึกเลย
อืม
ให้เยอะเลย
กำลังเคยเห็นเฟอใส่หมึกเนี่ยแหละ จิ้มบักเพชรอ่า
บอกเพชรก็เป็นห้องบอกเพชรของคนลาว พริกของคนลาว แซ่บจริงเหรอ
หลายโพด ดูถ้วยของน้องฝ้ายก่อน ถ้วยน้องฝ้ายเยอะมาก
เธอไม่เอาหมึกไงเขาก็เลยให้เธอเนื้อเยอะ มาเอาที่ข้าว
<laughs>
ทำ น้ำซุปร้ายมาก เขาไม่หวงผักเลยอ่ะ คือให้ผักแบบนี้เลยนะสองคนสองจานให้แบบนี้เลย
ค่ะ ที่นี่ผักเขาเยอะไง
อร่อยมากเลยเธอ อ่ะกินเลย
กินกินกิน
นะกินเลย น้ำซุปร้าย เคี่ยวแบบหม้อใหญ่
ค่ะ
ๆอร่อยกว่าร้านใหญ่ๆอีกร้านเนี้ย กินเลย อร่อยจริง
อืมอร่อยอร่อยอร่อยนัวมากเลย
เป็นไง น้ำซุปแบบ
เขาใส่มะเขือส้มด้วยเนาะ
กินกับสาระแหน่กินก๋วยเตี๋ยวกับสาระแหน่ ยังไงบอกเผ็ด อร่อยสุดก็อยู่ที่บอกเผ็ดนี่แหละอ่ะเธอกินเลย น้อง อ่านละ ปลาพี่
ปลาอะไร
ปลาซื้อมาเมื่อกี้เป็นเลย
อ๋อ อะ
อยากกินนะ
มันแมนไหลออกเหรอ อ่ะกินข้าวกันต่อนะคะหิวแล้วบ่ไหว
จ้า ไปครับ
ใช่
ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะเพราะอยากให้ ผู้จัดการชิมน้ำซุปให้ดูว่า รสชาติของน้ำซุปเรานี่ มันเจ๋งขนาดไหน
มันเลิศมาก
แล้ว เนาะ
อร่อยที่สุดเลยเยี่ยมมากๆเลยใส่มะเปรี้ยว
ใส่มะนาวเข้าไป เธอลองใส่ซอสพริกดูสิเข้ากันดีนะจริงๆ
นี่เหรอ ได้เลยได้เลย
ใส่ซอสพริกเข้าไปไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะซอสพริกครับ ใส่ไปนั่นแหละ
เมื่อกี้หนูเห็นเขาใส่ข้าวเปียกป้าเธอเขาบีบใส่บีบใส่
จวดเลยวะ
ใส่อะไรอีก
ใส่พริกตรงนี้อร่อย ไม่ต้องใส่พริกป่นใส่พริกตรงนี้
เขาต้องใส่อย่างนี้เลยเหรอตักอย่างนี้เลยเหรอ
มันเขาไม่มีช้อนนะให้แบบนั้นให้
เผ็ดปะนี่
มันจะเผ็ดกับบอกพริกที่เธอกินกับกะปินั่นแหละ หวานแล้วนะ
นี่ไง
หวานนะเด้
ชอบกันกินเป็นคนชอบกินหวาน
ซิมเบิงเดอร์ ผักสดเลยอ่ะ ผักสดมาก เอาผักไว้ใกล้ๆกินผักเยอะ
อืม
ยังไง
เข้มข้นมากเลยใส่นี่ลงไปเนาะ อืม
แซ่บป่ะ
มันจะเข้มข้นขึ้นไปอีก step หนึ่ง อืม
เอากะปิป่ะ
ใส่นี่หน่อย
ใส่พริกไทยดำอร่อยมาก เขาใช้พริกไทยดำมาบดเอาครับไม่ได้ใช้พริกไทยขาวนะก็หอมไปอีก
มากินข้าวกันเลย
เข้ากับเนื้อดีอร่อยดี
เดี๋ยวมันจะขาดช่วง
จ้ะไม่ได้ตั้งกล้องกินนะครับพี่น้องกินยาวๆไปเลยพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับมีโอกาสมาเที่ยวเรามาแวะชิมดูอยู่ในตลาด หลักสามแขวงคำม่วนเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับ
100
เป็นเงินกี่เท่าไหร่
เงินกีบมีแต่พูดแล้วแล้วเหรอ
70,000เหรอ 70,000
เดี๋ยวกันด้วย
ไม่มีเงินบาทแล้ว
ไปแลกแม่ว่านี่
โอ้ย เบิ่งไหม
กิน
เจ๊ไฟได้รางวัลมิชลินเนาะที่นี่ก็ได้รางวัลบิสโตนได้เลยนะเนี่ย
กินอันนั้นเนาะ
ถ้าอยู่ไทยได้อาจจะได้รางวัลมิชลิน
มักแต่น้ำมัน
น้ำซุปผมมักเส้นมาไหน
คุณบอกให้เฮ็ดน้อยๆมาคุณมา
แซ่บแท้อร่อยไหม
<laughs> ที่ไทยมันไม่ได้เยอะๆไงที่ไทยมันได้นิดเดียวอ่ะ <laughs> อันนี้
แม่นแหละ
แซ่บแท้
ถ้วยใหญ่เกือบเต็มถ้วยอ่ะ
ร้านนี้แนะนำเลยใครมา เรามาเที่ยวเรามาชิมดูได้รางวัลมิชลินแน่นอนถ้ามิชลินมาเที่ยวนะ
ใจเด้อ
นัวนัว
นัว เสิร์ฟกับชาร้อนให้อีกหอมหอมชาแล้วก็เสิร์ฟกับผัก
ตอน 40
ถูกใจ ครับผม
เลย
40,000
ครับ อร่อยมากถูกใจที่สุดใครมีโอกาสมา
ค่ะ
ซื้ออันนี้เมื่ออีกเนาะ
อันสิไปหาหมู่
เดี๋ยวจะไปกินไปหาหมูอยู่แคมป์ของกัน
โอ้
เขาสิก้อยปลาให้กิน
ก็เดี๋ยวสิเอาเมื่อพุ่นสะดอก
เขาจะแกม
มานี่หลายมื้ออยู่มาเที่ยวหลายมื้ออยู่
เดี๋ยวซื้อแวะซื้อจิ้มไปซอยจุก็ได้ตัวนี้เนาะ
ได้เลย
ว่าจะไปก้อยปลาอยู่แคมป์ของนะไอ้หมูนั่นถ้าจะกินปลาเขาคงบ่ยากกว่าไหนวะซื้อชิ้นไปดีกว่าเนาะ
มา
ซื้อเนื้อไปซอยจุดีกว่าเยอะ
โอเค
เนื้องามๆเลย
จุแหละมีพักมีหญ้าเนาะแซ่บเลย
จ้าจ้าจ้า จ้า เดี๋ยวแวะซื้อจิ้มไปซอยจุดีกว่า
แม่งได้
พี่น้อง เดี๋ยว คิดออกแล้วเดี๋ยวไปดูเนื้อเมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูตลาดเนื้อเลยเราไปเอาเนื้อก่อนแล้วก็เอาเนื้อไปซอยจุอยู่ริมแคมป์ของ น่าจะ work กว่าการต้มปลานะเพราะว่าเนื้อที่นี่สดมาก
ค่ะ
ตามไปดูได้ ในช่องลุงเด่นโอ้แซ่บใครมาท่าแขกลุงเด่นแนะนำร้านนี้เลย อร่อยมากถูกใจเลยน้ำซุปแบบไม่มีชื่อร้านแต่เห็นถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้แหละ
แม่ฮั่นแม่ซื้อหยังแม่หยังนี่ แม่กองโดย
แม่กองเนาะ ครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมไปละลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วพี่น้องเจอกันใหม่
ค่ะ
EP หน้าอ๋อแม่ใหม่น้องใหม่
รู้สัก
อ๋อ
น้องเพชรสมัยกับแม่กอง
ลองถามแม่ค้าแถวนี้ดูรู้จักหมดแหละ
ค่ะ
เผื่อใครอยากจะตามมากินแล้วไม่รู้จักชื่อร้านเลยนะ
แซ่บแท้
แซ่บแท้ไปแล้วพี่น้องเนาะ
นกยิ้วเลย ไป
สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ FC
แซ่บแท้
ค่ะ
ถ้วยบักใหญ่หนึ่งวะเลย
สบายด
สบายดี
ี